ได้ตลอดเลยวัวรักถึงลงทุนตั้งเยอะ
ลงทุนเท่าไหร่ครับคุณยาย
ลงทุนทั้งคอกทั้งอะไรน่ะเกือบ2 ล้านน่ะทั้งคอกเนี่ย
โอ้โห
ทั้งที่ทั้งล้อมทั้งหมดเนี่ย
คือถ้าวัวมีราคานี่มันลงตัวเลย
มันได้ถ้าวัวลงถ้าวัวแพงอะได้ ตอนนั้นขายตัวหนึ่งได้50,000มันก็คุ้มอ่ะ
ครับผม
นั่นแหละ
ลงทุน2 ล้านบาท
ครับ
ทำอะไรบ้างครับ
คือทำที่ล้อมซื้อเสาซื้อลวด
ครับผม
แล้วก็ทำทำเลปล่อย15 ไร่
15 ไร่ปล่อยวัว
ครับ ปล่อยวัว
ทำไมต้องมีพื้นที่ปล่อยตั้ง15 ไร่ครับคุณยาย
รถถ้าเราไม่ปล่อยมันก็ เลี้ยงยากไงมันลำบากเจ้าของถ้าปล่อยแล้วมันไม่ค่อยลำบาก
ถ้าพูดจริงๆนี่คือขาดทุนนะ
ขาดทุนเยอะเยอะเยอะมาก
ประมาณสักกี่แสนครับ
เป็นล้านน่ะ
อื
ขาดทุนน่ะ
ม
ขาดทุนเกือบ ทั้งขาดทุนเยอะ เกือบล้านน่ะ
ครับผม
เกือบล้านขาดทุนน่ะ
แต่ว่าไม่หมดกำลังใจนะ
ไม่หมดไม่หมด ไม่งั้นจะขายหมดแล้วแต่ทิ้งแต่แม่พันธุ์ไว้อีกเพิ่งคลอด
อ๋อ คือบางคนเขาเห็นราคาถูกๆเขาก็เทขายกันเยอะแยะเลย
นี่ไม่ท้อเลย
ของคุณป้าก็ยังพอทำได้
ยังอยู่ทำได้
ครับผม
ทำ
คิดว่าถ้าเราเลี้ยงวัวอย่างนี้นะกับเมื่อก่อนที่เราให้กินหัวอาหารกับเราทำอย่างเงี้ยอันไหนน่าจะดีกว่ากันครับ อ้วนมากกว่ากันสภาพดีกว่ากัน
อันนี้ดีกว่านะหัวอาหารทำอะไรกินมันผอมเลยนะ
เป็นยังไงบ้างครับเลี้ยงวัวช่วงนี้ครับคุณยาย
ลำบากมากเลย <laughs> วัวมันถูก <laughs> วัวถูกครับ
วัวถูก ได้ขายบ้างแล้วหรือยังครับคุณยาย
ขายซื้อ60,000ขายไปได้10,000
ซื้อมา60,000
ครับ
ขายไปได้10,000 บาท
10,000 บาท
อุ้ยมันหายไป50,000เลยนะคุณยาย
ครับหายไป6-7 ตัวน่ะ เยอะ
ทำไมขายถูกจังเลยครับคุณยาย
ก็มันไม่มีเงินแล้วอ่ะ <laughs> มัน
อ๋อ
ไม่มีอะไรใช้จ่าย
ครับผม
ใช้จ่ายไม่มี
เป็นภาคบังคับ
เป็นภาพบังคับเลย
คือใจก็คงไม่ได้อยากขายเนาะ
ไม่อยากขายไม่อยากขายเลยถ้ามีเงินนะ
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินเนี่ยเราก็ยังฝืนเลี้ยงได้อยู่
ฟื นเลี้ยงได้ตลอดเลยวัวรักถึงลงทุนตั้งเยอะ
ลงทุนเท่าไหร่ครับคุณยาย
ลงทุนทั้งคอกทั้งอะไรน่ะเกือบ2 ล้านน่ะทั้งคอกเนี่ย
โอ้โห
ทั้งที่ทั้งล้อมทั้งหมดเนี่ย
คือถ้าวัวมีราคานี่มันลงตัวเลย
มันได้ถ้าวัวลงถ้าวัวแพงอะได้ ตอนนั้นขายตัวหนึ่งได้50,000มันก็คุ้มอ่ะ
ครับผม
นั่นแหละ
ลงทุน2 ล้านบาท
ครับ
ทำอะไรบ้างครับ
คือทำที่ล้อมซื้อเสาซื้อลวด
ครับผม
แล้วก็ทำทำเลปล่อย15 ไร่
15 ไร่ปล่อยวัว
ครับ ปล่อยวัว
ทำไมต้องมีพื้นที่ปล่อยตั้ง15 ไร่ครับคุณยาย
รถถ้าเราไม่ปล่อยมันก็ มันก็เลี้ยงยากไงมันลำบากเจ้าของถ้าปล่อยแล้วมันไม่ค่อยลำบาก
ตัดหญ้าน้อยลง
ตัดหญ้าน้อยลง
อันนี้คือปล่อยให้กินธรรมชาติเลยนะ
ปล่อยกินธรรมชาติ
ไม่ต้องปลูกด้วย
ปลูกแต่ตอนเย็นให้กินเนเปียอย่างเดียวครับ
อ๋อก็คือตอนที่เราปล่อยนี้ก็คือเดินเล็มหญ้า
ครับ
ส่วนเนเปียนี่ตัดให้กินปกติตอนเย็น
ครับ
ครับผมสอบถามคุณยายนิดนึงครับ15ไร่ที่เราปล่อยเลี้ยงวัวนี่คุ้มไหม
พูดถึงถ้าวัวแพงก็คุ้มอ่ะ คุ้ม ถ้าวัว30ตัวอย่างแต่ก่อนยังไม่ขายออกอ่ะ
ครับผม
คุ้มคลอดออกมาก็ได้เยอะอยู่
อืม
ยังไม่ได้ก็ถ้าลูกตัวหนึ่ง 3-4 หมื่นอย่างนี้เหมือนแต่ก่อนน่ะมันก็ได้10ปีหนึ่งก็15ตัวมันก็ได้เยอะอยู่
ก็ตีไปตัวละ20,000เนาะ
จ้ะ
ก็เกือบ300,000เหมือนกันเนาะ
ครับขาดถูกนั่นน่ะ
ครับผม อืม พอเจอราคาก็เลยเป็นวิกฤตเลย
เป็นวิกฤตดูเป็น <laughs> โอ้หน้าแหกเลยยากจะตาย ลำบากหนู
ครับผม
เมื่อไรเขาจะช่วยก็ไม่รู้
อืมสอบถามคุณยายนิดหนึ่งครับตรงนี้นี่คือทำเลปล่อยเลย
ค่ะปล่อยเลยเพิ่งมาปลูกบัวถูกเพิ่งมาปลูกอ้อยและแบ่งแค่3 ไร่ครับ
อ๋อ นิดเดียว เมื่อก่อน15ไร่เต็มๆเลย
15 ไร่เต็มเนี่ย
ครับผมพอวัวถูกปุ๊บปลูกอ้อยปั๊บ
ปลูกอ้อย
ถ้างั้นเรียบร้อยเลยนะ
ครับ
ไม่มีเงินใช้แน่นอนนะ
ไม่มีเงินใช้
ถ้าเลี้ยงแต่วัวนะ
แต่
ครับผม
ก็ไม่ก็เลยเนี่ย ปล่อยดูซิที่ก็ทำอันนี้ก็หมดไป50,000 กว่าบาท
ทำอะไรครับคุณยาย
ทำที่มันร่มมันอยู่
อ๋อมีร่ม
ทำร่มให้อยู่ครับ
ให้วัวอยู่ด้วย
ครับ
ครับผมตรงนี้คือที่ปล่อยจริง
ที่ ปล่อยจริงๆทั้งหมดแต่ก่อนน่ะ ไม่ไหว นี่ไม่ใช่พอข้างนอกด้วยเด้อนี่ปล่อยแค่วัยรุ่นทางนู้นอยู่อีก
ๆอ๋อ
ครับปล่อยวัยรุ่นเนี่ย
การที่เรามีที่ปล่อยอย่างเงี้ยดีไงบ้างครับคุณยาย
มันดีมากเลยเลี้ยงวัวก็ไม่ค่อยเหนื่อย ไม่ค่อยเหนื่อยคือมันเดินกินนี่เราใส่แต่ตอนเย็นก็โอเค
อ๋อ
มันโอเคมันสบายเลี้ยงวัวถ้าแพงสบาย
มีกำลังใจเลย
มีกำลังใจ
ครับผม
ต้องทนมันถูกจัดต้องทน
มีหนี้ก็ต้องทน ครับผม
มินี่ก็ต้องทนก่อนมันไม่ไหวขายหมดไป20เกือบ20ตัวแล้วอ่ะ
นี่นะ
จ้ะเหลือแค่11ตัวเอง
เมื่อก่อนนี่เยอะเลยนะครับ
เหลือแต่ตัวแม่พันธุ์11ตัว
เมื่อก่อนนี้มีเท่าไหร่ครับคุณยาย
30อ่ะ ขายขาดทุนไปตั้งเยอะ
ยอมรับเลยว่าขาดทุน
ขาดทุนเยอะ พูดไม่ออกอ่ะ
อ๋อ
เจ็บเลยอ่ะเจ็บมาก
เคยคิดมาก่อนไหมว่าวัวจะถูกขนาดนี้
ไม่เคยคิดถ้าคิดไม่เอาเงินมาลงทุนนี่ตั้งเยอะมีหนี้ตั้งเยอะ
อันนี้จะบอกนะว่าไปกู้มา
กู้มา
2 ล้านนะ
2 ล้าน
โอ้โห
ร้อยละ 2ด้วย
โอ้โห
แต่ก่อนทำงานไม่ได้เงินไงทำงานที่บริษัทไม่จ่าย
ครับผม
ก็เลยแต่ก่อนทำงานได้ก็เลยถ้ากู้เข้ามาเขามาเราเอาไปจ่ายดอกร้อยละ 2 ทีนี้ไม่ได้
อื ม
มามาลิมาแล้วมา
มันรู้เรื่องขนาดนั้นเลยครับคุณยาย
แล้วมาลิมา แล้วมา
อ๋อมาแล้วครับผู้ชมครับ
แล้วลูกมา
โอ้โหดีมากเลย
ลูกมาเข้าคอกมาเร็วมา
อันนี้ที่ปล่อยมีน้ำกินเรียบร้อย
มีน้ำกินเรียบร้อยเราไม่ต้องตากต้องอะไร
ครับผม
นี่ของป้าทั้งหมดเลยนี่มานี่มา
ตอนเย็นก็จะปล่อยให้เดินกินกลับอย่างนี้
ค่ะจ้ะให้เดินกินกลับ
ครับผม ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยเนาะ
จ้ะ
มันอยู่ได้เลยนี่เนาะ
อยู่ได้อยู่ได้
อาหารพร้อมหญ้าพร้อมพื้นที่พร้อมคอกพร้อม
พร้อม พร้อมพร้อม พร้อม
คนก็พร้อม
คนก็พร้อม
แต่ราคาไม่พร้อม
แต่ราคาไม่พร้อมมาเร็วมา
ครับผม
มาเร็วสำลีมา
ตอนนั้นที่เราเริ่มต้นที่คิดว่าจะเลี้ยงวัวนี่ ศึกษาอะไรมาก่อนครับป้าถึงได้เลี้ยง
ศึกษาว่าเราไม่ได้ทำงานก่อสร้างแล้วมันแก่แล้วก็เลยเลี้ยงวัวไปเราทำงานทำมานานแล้ว
ครับผม ครับผม
ก็เลย ว่าเลี้ยงวัวถ้าแม่พันธุ์20ตัวมันก็คลอด15ตัวมันก็คุ้ม เราอยู่เราเลี้ยงเราทำนาด้วย
ตอนนั้นนี่เขาให้ราคาดีมาก
ให้ราคาดี
ตัดสินใจไม่ขาย
ไม่ขายเพราะว่า วัวแม่พันธุ์นี่มันหายากวัวโบดนี่ก็เลย
อ๋อ ครับผม
มันหายากตัวเนี้ยไปไปนี่ไป ไปโบสถ์ไปโบสถ์ไปถุงเงินไป
เริ่มต้นนี่คุณป้าเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับ
เขาสายพันธุ์ชาโลเล่ กับบรามันนี่แหละ
ครับผม ทำไมถึงเลือกเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับคุณป้า
ก็ดูมันสวยมันเนื้อมันแน่นน่ะพวกชาโลเล่ถ้าเลี้ยงเนี่ยนะ
ครับผม
ครับ
อันนี้ให้กินอะไรบ้างครับทุกวันนี้
ให้กินแต่ให้กินแต่หญ้ากับเนเปีย
แค่นั้น
แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
เมื่อก่อนนี่มีอาหารเสริม
มีอาหารเสริมมั่งแต่ก่อนนะ
ครับผม
นี่ปล่อยธรรมชาติเลย <laughs> อยู่ได้นี่เห็นไหมตัวเขาอ้วนอ้วนอยู่
อยู่ได้ไหมธรรมชาตินี่ สภาพดีเนาะ
ดีดี
ครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีที่ปล่อยเนี่ยคิดว่ามันจะอ้วนขนาดนี้ไหมครับ
ไม่อ้วนค่ะไม่อ้วนไม่อ้วน
ยังไงก็ไม่อ้วน
ไม่อ้วน นี่ดูสิตัวมันตันตัน
ครับผม
สวย
แต่อันนี้คือหญ้ากับฟางจริงๆนะ
ยากอ่ะจ้ะนี่ ไปมะลิไป
สภาพดีเลยเนาะ
จ้ะดีอยู่
ครับผมผมมองแล้วถ้าเกิดว่าวัวได้ออกข้างนอกเหมือนที่ป้าทำที่ไว้นะดีนะ
ดีดีดีถ้าอยู่ในกรงก็ไม่ดีหรอกดูมันเดินสิมันอ้วนไม่ได้กินหัวอาหาร
ทำไมว่าเดินแล้วอ้วนครับ
มันเดินแล้วมันออกกำลังกายแล้วก็มันเหมือนจะอ้วนเหมือนนั่นน่ะ
อ๋อ
เพราะว่าดีอยู่นะถ้าอยู่กับที่ก็ไม่ดีเท่าไหร่
ครับผม
อยู่กับที่ต้องให้กินแต่หัวอาหารน่ะ
โอ้โห
เอาที่ไหนให้กินได้
<laughs> ครับผม ก็แสดงว่าการที่เรามีพื้นที่ปล่อยแล้วก็ให้เขาได้เดินกินเนี่ยดีกับวัวมาก
<laughs> ดี
ไม่ค่อยป่วยเนาะผมว่า
ไม่ป่วยไม่เคยป่วยเลยวัวตัวนี้
ตั้งแต่ทำอย่างนี้นะ
ครับไม่ป่วยไม่เคยป่วย
อ๋อครับผม มีท้อใจบ้างไหมครับทุกวันนี้
ท้อมากแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับผม ก็
ว่าจะขายตัวก็ตัว 30,000 40,000 ก็ให้ 8,000 อย่างเงี้ย
ตัวไหนครับ
<laughs> พวกตัวเดลี่ให้ 8,000
อ๋อ
ก็ให้ 6,000
วัวชาเล่กับวัวบราหมันนี่เลี้ยงง่าย
มันก็ง่ายเหมือนกันแหละ
ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่
แตกต่างกัน แตกต่างกันเหรอ
ครับผมแตกต่างไหมวัวบราหมันกับวัวชาเล่นี่
แต่ชาโลเล่นั่นมันเหมือนก็ดีบรามันนะ
การกินกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะการกินนะบรามันมันก็ตัวยาวๆยังไงไม่รู้
ครับผม
เล่ถ้าให้กินอิ่มมันจะตรงเลยหลังตรงเลย
หลังเป็นร่องเลย
หลังเป็นตรงเลย
อ๋อ พอวัวมาถึงคอกปุ๊บก็จะให้กินหญ้าแบบนี้
ครับ
อันนี้หญ้าอะไรครับคุณป้า
หญ้าธรรมชาตินะ
หญ้าธรรมชาติ
ค่ะ
เห็นคุณป้าบอกว่าอยากจะขายวัวเหมือนกัน
จ้ะ
<laughs> แต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับแต่ว่าวัวสภาพดีนะ
จ้ะ ดีดีหมด
อันนี้อ้วนแบบหญ้านะ
โอ้แบบหญ้า
ไม่ใช่อ้วนแบบหัวอาหารนะ
ไม่มีค่ะดูมันกินหญ้าสิ
อ๋อ ผมว่าถ้าวัวอ้วนแบบธรรมชาติน่ะดีมากเลยนะครับเนาะ
ธรรมชาติเลยนี่ธรรมชาตินู่นธรรมชาติ
เลี้ยงยังไงให้อ้วนแบบนี้ครับป้า
ให้กินได้อิ่มอ่ะ
กินให้อิ่ม
ปล่อยครับ
แล้วก็ปล่อย
กินอิ่มตลอดเลยไม่เคยได้ไม่อิ่ม
แสดงว่าวัวที่นี่ได้กินอิ่ม
อิ่มตลอด
ครับผม สอบถามนิดหนึ่งครับป้า ไม้นี่ไม้อะไรครับเนี่ย
ไม้ กฐินนรงค์
กี่ปีแล้วครับคอกนี้
ของนี้3 ปีแล้ว 3-4 ปีแล้ว
3-4 ปีนะ
เป็น10 ปีนู่นนี่
ครับผม แต่ว่าสภาพดีมากเลยนะป้า
ดี ดี ทนนะทน
ป้าเทปูนข้างล่าง
จ้ะเทปูนข้างล่าง
ครับผม แล้วก็ใช้กฐินนรงค์เป็นเสา
จ้ะ
อ๋อกฐินนรงค์หมดเลยเหรอครับเนี่ย
ทินนรงค์หมด
ครับผม แต่ว่ายูคาจะไปก่อนกฐินนรงค์เนาะ
นั่นจ้ะตัว นี่มันไม่เป็นไรครับ
ครับผม แต่ว่าเสาสภาพดีมากเลย
ครับดี
ครับผม ถ้าพูดจริงๆนี่คือขาดทุนนะ
ขาดทุนเยอะเยอะเยอะมาก
ประมาณสักกี่แสนครับ
เป็นล้านอ่ะ ขาดทุนอ่ะ ขาดทุนเกือบ ทั้งขาดทุนเยอะ เกือบล้านอ่ะ
ครับผม
เกือบล้านขาดทุนอ่ะ
แต่ว่าไม่หมดกำลังใจนะ
ไม่หมดไม่หมด ไม่งั้นจะขายหมดแล้วแต่ทิ้งแต่แม่พันธุ์ไว้อีกเพิ่งคลอด
อ๋อ คือบางคนเขาเห็นราคาถูกๆเขาก็เทขายกันเยอะแยะเลย
นี่ไม่ท้อเลย
ของคุณป้าก็ยังพอทำได้
ยังอยู่ทำได้
ครับผม
ทำ
คิดว่าถ้าเราเลี้ยงวัวอย่างนี้นะ กับเมื่อก่อนที่เราให้กินหัวอาหารกับเราทำอย่างเงี้ย อันไหนน่าจะดีกว่ากันครับ อ้วนมากกว่ากัน สภาพดีกว่ากัน
อันนี้ดีกว่านะหัวอาหารถ้าไม่ได้กินมันผอมเลยนะ หัวอาหารถ้าไม่ได้กินก็ผอมเลยผอมก็ผอม
ผอมขี้เหร่เลย
ผอมขี้เหร่ แต่ถ้าเรากินธรรมชาตินี้ มันดีมันดี มัน
ถ้าแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับ
ครับครับ
นี่คือดีมากๆเลย
ดีมาก
สภาพดีเลยเนาะ
ดี ดูมันหลังมันตรงมันดีนู่น
ครับผม อันคือกองขี้วัวของป้า
ครับ
เอาออกทุกวัน
เอาออกนี่ไม่ได้ออก 2-3 วันแล้วเอาออกทุกวัน
ทำไมต้องเอาขี้วัวออกทุกวันครับป้า
เอากองว่าจะไปสายอ้อยสายสวน
อ๋อ
ไม่ต้องซื้อเขา
ครับผม แสดงว่าตอนนี้ปรับหลายอย่างเลยนะ
ครับ <laughs>
เมื่อก่อนอาจจะเลี้ยงแค่วัวแล้วก็หญ้า
ครับ ครับ
ตัวนี้ต้องเลี้ยงวัวหญ้าแล้วก็อ้อยด้วย
ครับ ครับนี่ว่าถ้าตัดอ้อยเสร็จจะคนในนี้ไปใส่โคนมันไปเก็บไว้
ครับผม ทำหลายอย่างเลยนะ
ครับ
วิกฤตราคาของเกษตรกรเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ปลูกอ้อยคิดว่าจะมีทางออกอย่างอื่นอีกไหมครับ หรือว่ายังไง
ไม่ปลูกอ้อยมีทางออกอย่างอื่นก็ทำนาก็ไม่ได้เหมือนปลูกอ้อยเขาว่าแต่เพิ่งปลูกยังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่
ลงทุนไปเท่าไหร่แล้วครับป้า
ลงทุนไป110,000แล้ว
110,000
ครับ
ยังไม่รวมค่าแรงค่าอะไรเนาะ
ทั้งหมดค่าแรงนี่แหละ
ทั้งรวมค่าแรงแล้วนะ
ครับแสนกว่าบาท
<laughs> เมื่อก่อนนี่คอกวัวของคุณป้านี่เต็มไปหมดเลยนะ
เต็มเลยเต็มเลยเต็มไปหมดเลย
ตัวนี้หลงเหลง
ลงเลงว่า ก็ว่าจะไม่ขายเลยถ้าถูกไม่ขายว่าจะเอาไว้ทำแม่พันธุ์11ตัวเนี่ย
จะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์11 ตัว
เก็บไว้ทำ ไม่มีเงินก็ไม่จะไม่ขาย ถ้าถูกอะถูกจัดไงครับ
ครับผมเคยขายได้ราคาถูกที่สุดเท่าไหร่ครับป้า
80,000 8,000อ่ะ
8,000นะ
วัว60,000ขายได้8,000
ถูกมากเลยนะ
ถูกมาก
เดี๋ยวเราไปดูวัวราคาเมื่อก่อนนะ
จะ
ที่มีคนขอซื้อเลยเนี่ย
80,000
80,000นะแต่ว่าคุณป้าไม่ได้ขาย
มันคลอดมาตัวเมียก็สวยก็เลยไม่ขายกลัวจะได้ราคาเป็นแสน
ครับผม
ก็ยังเก็บไว้
เป็นวัวโบ๊ทเนาะป้าเนาะ
ครับโบ๊ทเงิน
ครับผมโอ้เนี่ยผู้ชมครับวัวตัวนี้นะครับ ตอนนี้ท้องแล้วหรือยังครับป้า
ท้องแล้วจะคลอดแล้วค่ะ คลอดเดือนหน้า
ทำไมผสมพันธุ์ยังไงติดง่ายจังเลยครับ
ก็ให้เขามาผสมให้
ไม่จับอาการยังไงครับ
ก็มันหาตัวผู้ไงมัน นั่นน่ะมันหาตัวผู้มัน พวกลูกมันไล่ขึ้นน่ะ
ครับผม ไอ้พวกลูกวัวตัวน้อยนะ
ครับ
ไล่ขึ้นไล่อะไรเนาะ
เพื่อนนั่นแหละคนในคอกวัวในคอก
ครับผม
นี่ตัวละแต่ก่อนให้80,000นะ
ตัวนี้นะครับ
แต่ตัวนี้ให้80,000แล้วจะคลอดอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน
ใกล้จะคลอดเหมือนกัน
ครับ
ที่บอกว่าอีก 2-3 อาทิตย์เอาไปลุ้นได้เลยใช่ไหมครับว่าตัวผู้หรือตัวเมียเนาะ
จ้านั่นแหละ นั่นแหละ
โอ
พอเขาข้อซื้อมาก็เสียดายเพราะโบสถ์นี่มันจะคลอดเหมือนกันเท่ากับวันนั้นแหละ
<laughs> เสียดายที่ว่ามันจะคลอดลูกกันเลยไม่ได้ขาย
<laughs> ตอนนั้นวัวมันแพงไงตัดสินใจว่าเอาไว้
ไม่คิดว่ามันจะถูกขนาดนี้
มันคิดว่ามันจะถูกขนาดนี้
อ๋อสุดท้ายเจอวิกฤตเลย
จ้ะ
ครับผมแต่ผมมองเนาะถ้าเกิดว่าเรามีแม่พันธุ์สวยๆไว้ในคอกมันก็ไม่เสียหายนะ
ไม่นั่นเนี่ยสวยเนี่ยเห็นเอาไว้แต่ลูกสวยๆเลยนี่
แสดงว่าตัวไม่ดีปล่อยทิ้งหมดแล้ว
ไปทิ้ง
ครับผม
ดูตัวนี้ก็สวยมัน ลูกก็สวย
แสดงว่าหลังๆมาเริ่มเน้นพวกบราหมันชาวเล่แล้ว
ครับ
ไม่เลี้ยงวัวพื้นบ้านหรอครับป้า
ไม่ได้เลี้ยงครับ
ทำไมครับ
ไม่อยากเลี้ยงมันได้ราคาถูกมันโตช้า
มันโตช้าเนาะ
จ้ะอันนี้
ไม่คุ้มกับเวลาเนาะ
ไม่คุ้ม นี่ถ้าใครสนใจเนี่ย40,000ก็จะขาย
ตัวนี้นะ
<laughs> ตัวนี้นะจาก
ราคาขายจาก 80,000 เหลือ 40,000 เลย
<laughs> เหลือ 40,000แต่มันท้องจะคลอดแล้ว
อ๋อเบอร์อะไรครับป้าเบอร์โทร
081 26 737 02
อีกครั้งหนึ่งครับ
0 081 26 081 26 737 02
ท้องเรียบร้อย 100%
ครับ 100% จะคลอดแล้ว
คลอดวันไหนครับป้าประมาณ
เดือนหน้า
เดือนหน้าเนาะ
ครับ
เอาไปลุ้นอีกเหมือนเดิม
ครับ
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียตัวผู้ก็จะขายชุดนี้ไม่เอาเยอะแล้วเอาแค่40,000เลยถ้าได้
เอา 40,000นะถ้าได้นะเดี๋ยวให้ดูแข้งขานะครับผู้ชมครับนี่ เชื่องนะป้าเนาะตอนนี้เนาะ
เครื่องค่ะ
ครับผมกินดี
กินดีกินดี
ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีดูนี่
อันนี้ก็ซื้อมา60,000เหมือนกัน
ครับ
โอ้ซื้อมามีแต่ตัวละ
จาก
60,000 50,000เลยนะ
60,000 ครับ
ตอนนั้นซื้อมาแพงมาก
ซื้อ แพงมากแพงหืก
เม่อ 3 หรือ 4 ปีที่แล้วนะ
นะนั่นแหละซื้อมาเยอะด้วยตั้ง20ตัว20แม่พันธุ์อ่ะ
โอ้โห
ไล่ดูที่เงิน
เริ่มต้นที่เราซื้อมา20แม่พันธุ์เนี่ยคนแถวนี้เขาว่ายังไงบ้างครับป้า
เพราะว่าซื้อมาเยอะซื้อมาเพราะว่าใจคิดว่าเออเราอยู่ทางนี้แล้วจะเลี้ยงให้ได้ขายแต่ลูกเพาะแต่ลูกขาย
อ๋อ
อย่างเงี้ย ก็เลยคนนี้ลูกมันถูกก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
ครับผมคือตอนที่ตั้งความหวังก็คือว่าเลี้ยงเอาลูกยังไงก็ไม่ขาดทุน
นั่นแหละ ไม่ขาดทุน
อืม
ยังไงก็ได้ขายแต่ลูกวันเดือนปีละ15ตัวมันก็คุ้มตัวละ3-4 หมื่นมันก็คุ้ม
อันนี้เราคิดหลักการง่ายๆเลยเนาะ
หลักการ
15ตัวตัวละ20,000
จ้ะ
ก็เกือบ300,000แล้วนะ
นั่นแหละเราคิดอย่างนี้เราทำนาก็ไม่ได้
อืม ครับผม
ก็เลยคิดอย่างนี้
คือเมื่อก่อนเนี่ยทำนาไม่สู้เลี้ยงวัวจริงๆนะป้า
นั่นแหละ
บางคนชาวนาบางคนเนี่ยเขาสละที่นาปลูกหญ้าเลยนะเมื่อก่อนนะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่
ทุกวันนี้ก็ต้องทำอย่างอื่นแทนนะ
ทำยามทำแทน
ครับผม
ตั้งแต่ก่อนนี่เขาจองแล้ว10,000เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย
ตัว ขนาดนี้นะ
ตัวเนี้ย ตัวนี้ 10,000เดือนหนึ่ง10,000ต่อแต่ก่อนน่ะ
อืม ครับผมโอ้
ทุกวันนี้ ไม่ได้เลยแต่ก่อนนับเป็นเดือนนับเป็นตัวเลยนับเป็นเดือนเดือนละหมื่นน่ะ
ลูกวัวเนี่ยครับอืม
ตัวเท่า ลูกวัว เดือนละหมื่นเดือนละหมื่นน่ะแต่ก่อน
ครับผม ทุกวันนี้ก็น่าจะยากแล้วเรื่องราคา
ยากยากไม่
ยอมรับว่ายากจริง
นี่ก็ ยากเลยไม่อยากจนยังไงก็ไว้ก่อน
ๆถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ขาย
ไม่ขาย
ครับผม แต่ผมว่าดีนะที่ป้าทำนู่นทำนี่นะ
ครับ
ป้าไม่ใช่ว่าจะรอวัวอย่างเดียวนะ
ครับ
ถ้ารอวัวอย่างเดียวผมว่าเครียดได้เลยนะ
เครียดเครียดค่ะเครียดอยู่
ครับ